สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ปิดค่ายหนึ่งสอวน ของศูนย์สวนกุหลาบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถาม จี สาม กำหนดให้ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านี่ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อสอบจริงไม่มีภาพนี้นะ อันนี้เอามาวาดประกอบโจทย์ โดยที่จุด D และ E อยู่บนด้าน บี ซี กับ เอ ซี ส่วนตัดของเส้นตรง เอ ดี กับ บี อี ตัดกันที่จุด P พื้นที่รูปสามเหลี่ยมสีเขียว เอ บี พี พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ซี ดี พี อี มีค่าเท่ากัน รวมกันเท่ากับ สี่ส่วนเจ็ด ของพื้นที่รูปใหญ่ เอ บี ซี จงแสดงว่า มุม เอ พี ซี เป็นมุมฉากหรือ บี พี ซี เป็นมุมฉาก ในคลิปนี้เราเราจะแสดงว่า เอ พี ซี เป็นมุมฉากนะ โจทย์ข้อนี้มีวิธีทำให้ดูอย่างน้อยสองวิธี นะวิธีที่หนึ่งก็คลิปก่อนหน้านี้ในในคลิปนี้เป็นวิธีที่สอง โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี คือ เจ็ด ตารางเซนติเมตร นะเลขเจ็ดก็มาจากโจทย์กำหนดไว้นะนะ ผลบวกสีฟ้าพื้นที่สีฟ้าพื้นที่สีเขียว สี่ในเจ็ด เราก็เลยเอารูปใหญ่ในพื้นที่เจ็ดซะเลย นะพัน A พื้นที่ชิ้นนี้บวก B พื้นที่ชิ้นนี้ก็เลยมีค่าเป็นสาม เหตุที่เราสามารถนะเลือกอย่างนี้ได้เพราะว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับมุม การย่อขยายไม่มีผลต่อขนาดของมุม หกสิบ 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 นะ ในคลิปหมายเลข สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ สนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะ อ่ะขณะนี้เน้นอีกทีนะ พื้นที่สีเขียว สอง ตารางเซนติเมตร พื้นที่สีฟ้า สอง ตารางเซนติเมตร พื้นที่ชิ้นนี้ A พื้นที่ชิ้นนี้ B ในคลิปนี้นะส่วนใหญ่จะไม่มีคำอธิบายละเอียดอย่างนี้นะ แต่ในที่นี้คำนวณเยอะก็เลยพิมพ์ให้ดูนะ จะมีแต่ภาพแล้วก็คำอธิบายประกอบคลิปดูผ่าน YouTube นะ เอกสารประกอบคลิปนะนำไปเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้นะเติมเหตุผล พื้นที่สีเหลืองนะบวกกับพื้นที่สีเขียวนะ จะมีค่าเท่ากับพื้นที่สีเหลืองบวกกับพื้นที่สีฟ้า นะเพราะนี่สองนี่สองนะ ก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี อี มีค่าเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี อี ก็นะหนึ่งส่วนสองคูณ เอ บี คูณ เอ อี คูณไซน์หกสิบองศา พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี ก็นะหนึ่งส่วนสองคูณ เอ ซี คูณ ซี ดี แล้วก็ไซน์หกสิบองศา ไซน์หกสิบองศาตัดกันไปหนึ่งส่วนสองตัดกันไปนะ เอ บี กับ เอ ซี ยาวเท่ากันเหลือเท่านี้นะ ก็ได้ว่า เอ อี ยาวเท่ากับ ซี ดี เพราะฉะนั้นนะ ซี อี ก็ต้องยาวเท่ากับ บี ดี มีแต่ภาพเห็นไหมให้ไปเติมเหตุผลว่า นะทำไมนะใช้เลขาคณิตข้อไหนทฤษฎีบทอะไรนะอันนี้เป็นที่ว่างไว้ให้เติมทำได้เองดีมากนะทำไม่ได้ก็มาฟังคำบรรยายใน YouTube กัน ในภาพนี้ก็เพียงแต่สมมุติว่านะสัดส่วนความยาวด้านนะ ตัวนี้มันเท่ากันให้เป็นหนึ่งได้เลยตัวนี้ไม่รู้ติดเป็นตัว x ไว้ก่อนนี่ก็ต้อง x ด้วยเพราะว่า ด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่านะ นี่ก็เป็นการสมมุติตัวแปรปกติ Mass Point Geometry นะ ความยาวหนึ่งมวลเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งจะสมดุลได้นะ x ตัวนี้ก็ต้องคูณหนึ่งส่วน x สมดุลและนี่คือหลักคิดของ Mass Point Geometry มวลรวมก็หนึ่งบวกหนึ่งส่วน x มองทางด้านนี้บ้างหนึ่งคูณ x หนึ่งคูณอะไรจึงจะสมดุลก็ต้องคูณ x มวลรวมก็หนึ่งบวก x เพราะฉะนั้นอัตราส่วนความยาวด้านนี้นะนี่ก็เป็นหนึ่งบวก x ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วน x นี่ใช้ Mass Point Geometry นะ สนใจ Mass Point Geometry นะบันทึกให้ดูเป็น Playlist เลยไปดูได้เลยนะ เก็บไว้ที่ไหนนะ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ตัวนี้เลย Mass Point Geometry นะ Playlist แล้วก็บวกชื่อ Dumrong Tipyotha ก็จะมี คลิปให้ดูนะมี Playlist ให้เลือกสนใจไปดูคลิปไหนก็ไปเลือกได้เลย นี่พื้นที่สีฟ้าสองเนี่ยพื้นที่สีเขียวสองสีเหลืองนี่ A สีขาวนี่ B หนึ่งบวก x หนึ่งส่วน x เป็นเลขอัตราส่วนนะ a บวก b เท่ากับสามเนี่ยอันนี้อธิบายแล้วนะถัดไปนะสองบวก a นี่สองบวก a พื้นที่สามเหลี่ยมชิ้นนี้นะสองบวก b พื้นที่สามเหลี่ยมชิ้นนี้นะสัดส่วนก็แปลตามความยาวฐานเพราะจุดยอดที่เดียวกันนะก็เป็นหนึ่งส่วน x ถัดไปนะหนึ่งบวก x หารด้วยหนึ่งส่วน x เท่ากับสองส่วน a เพราะว่าพื้นที่สามเหลี่ยมสีเหลืองกับสีเขียวนี้เนี่ยจุดยอดอยู่ที่เดียวกันนะพื้นที่ก็แปลตามความยาวฐาน แก้สมการแล้วนะได้ a เท่ากับหนึ่งส่วนสาม b แปดส่วนสาม x เป็นสองสีฟ้าสองตารางเซนติเมตรสีเขียวสองตารางเซนติเมตร พื้นที่ตรงนี้หนึ่งส่วนสามพื้นที่ตรงนี้แปดส่วนสามสัดส่วนก็ หนึ่ง เค สอง เค นะติดเป็นตัว K ไว้จะนะจะได้ไม่เผลอคิดเป็นพื้นที่นะนี่สองนี่หนึ่งสามเหลี่ยมสีม่วงสามเหลี่ยมสีเหลืองนะด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันความยาวด้านสามเหลี่ยมด้านเท่านะด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันนะมุมนี้หกสิบมุมนี้หกสิบสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแหละสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการเนี่ยหกสิบ หกสิบ แอลฟาเนี่ยตัวนี้ก็แอลฟาด้วยเบต้าตัวนี้ก็เบต้าด้วยเนี่ยมุมนี้เบต้ามุมนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบเบต้ามุมนี้เบต้ามุมตรงข้ามรวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนี่หกสิบอันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบมีเหตุผลให้อ้างใช้ได้หลายแบบนะอ่ะเน้นอีกทีนะเมื่อกี้เราพิสูจน์ว่าแอลฟาบวกเบต้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ก็มุมตรงข้ามรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบละหรือจะใช้เหตุผลว่านี่เบต้ามุมนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบเบต้ามุมตรงข้ามเบต้ารวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เหลี่ยมมีมุมตรงข้ามรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบต้องมีวงกลมล้อมรอบมีวงกลมล้อมรอบละนะการบอกว่ามุมตรงข้ามรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะเลือกใช้เหตุผลแบบใดก็ได้นะสุดท้ายได้วงกลมล้อมรอบรูปสี่เหลี่ยม C D P E ละ ลากเส้นผ่านจุด E ขนานกับฐานเนี่ย มุมนี้หกสิบเนี่ยเพราะว่าฐานมุมนี้หกสิบ หกสิบ หกสิบ สามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วด้านนี้ K ด้านนี้ K ฐานก็ต้อง K ด้วย แต่เมื่อกี้เราพิสูจน์ไว้แล้วว่า ซี ดี ยาว สอง เค ตัวนี้ก็เป็นตัว K เพราะฉะนั้น F เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมสีชมพูล่ะ F เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมุมนี้ก็เก้าสิบองศา และมุมนี้ เอ พี ซี ก็เก้าสิบองศาด้วย ทั้งข้อพิสูจน์นะบันทึกให้ดูสองคลิปนะเลขาคณิตวิเคราะห์ หรือเลขาคณิตโบราณแบบในคลิปนี้นะ เลือกดูได้ทั้งสองวิธี พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ